สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปตลาดตอนเช้ากัน ตลาดวันเสาร์นะคะ ในเมือง Lower Hutt กันนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆตื่นกันหรือยัง นี่นะคะเป็นบรรยากาศตอนเก้าโมง ตอนนี้แสงแดดกำลังออกแล้วนะคะ ปกติไม่ค่อยมีแสงแดดเลยช่วงนี้ฝนตกนะ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้า ผู้คนก็ไปค่อนข้างเยอะแหละ คนที่ตื่นเช้าเนาะ มันเป็นตลาดผักผลไม้ แล้วก็มีพวกขนมอาอาหารเช้าอะไรอย่างงี้นะคะ นิดนึง เขาเอาออกมาขายจากจากไร่จากสวนนะคะ ที่เขาปลูกกันเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเอเชียนะคะ คนจีนเยอะนะคะ ที่มาขาย คนเวียดนาม คนไทยก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ให้ดูบรรยากาศก่อนถึงนะคะ ก็เคยลงไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะ แต่วันนี้จะให้ดูบรรยากาศ ในเมืองก่อนที่จะเข้าไปในในตลาดนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในเมือง Lower Hutt ตอนเช้าเก้าโมงนะคะ หลายคนเลยนะคะ ยังไม่ตื่นกันนะคะอืมนะตรงนี้เป็นวงเวียนนะคะ วงกลมนะคะ ที่นี่จะไม่ค่อยในเมืองแบบนี้เขาจะไม่ค่อยใช้ไฟแดงเยอะมาก แต่ก็ใช้แหละ แต่เขาจะใช้วงกลมแทนไฟแดงด้วย ก็คือต้องดูกันเองนะคะ ต้องทางขวาไปก่อนเนาะ นี่นะคะ ยามเช้าก็แบบเริ่มคึกคักเนาะ คึกคักเลย <laughs> ไม่ใช่คึกคัก ตอนนี้ก็วงกลมอีก อืม ก็ต้องดูกันดีๆ ให้ขวาไปก่อนนะคะ ซ้ายต้องอยู่ก่อนเนาะ ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราไม่ได้ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ไม่ได้เนาะ อุบัติเหตุเยอะขึ้นแน่นอน จะอยู่ใกล้ๆกับข้างๆเขาดาวนะคะ แต่ขอบอกนะคะว่าการจอดรถห้ามจอดในห้างนี้เด็ดขาดนะ เพราะว่าจะเสียค่าปรับหนักมาก เพราะว่าเขาเขาดูกล้อง ถ้าใครไม่ได้ใครจอดรถแล้วไม่ได้ซื้อของอ่ะ เขาปรับหนักมากนะ โดนมาแล้ว เตือนเตือนนะคะ เขารู้นะว่าใครลงไปแล้วไม่เข้าห้างเขาไม่ซื้อของเขา เขาดูจากกล้องนะคะ มีใครโดนมาบ้าง มาเล่าสู่กันฟังก็ได้ คนที่อยู่ Lower Hutt จะรู้ดีนะ คนที่เคยโดนมาแล้ว อืม อันนี้เป็นร้านอาหารไทยอีกร้านหนึ่งที่เพิ่งเปิดนะคะ ตรงสี่แยกเลย ในเมือง Lower Hutt ร้านอาหารไทยค่อนข้าง เยอะเหมือนกันหลายร้านนะ อืมเพิ่งเปิดใหม่นะคะ มาลองชิมกันได้ นู่นเข้าไปทางนู้นนะคะ แดดดีวันนี้ จอดตรงไหน เนี่ยเขาไปซื้อผักกันมา ใส่ ที่นี่เขาจะไม่มีถุงให้นะคะ ต้องเอาถุงไปเองเนาะ ไม่มีถุงพลาสติกนะคะ ที่นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ก็จะใช้ถุงกระดาษแทน ใส่ผักอะไรเงี้ยนะคะ ยกเว้นบางอย่างที่ต้องใส่ถุงพลาสติก ที่แบบใส่ขายอย่างเงี้ย อย่างเช่นบรรจุผักผลไม้อย่างเงี้ย บางทีต้องใส่ถุงพลาสติก เดินไกลหรือเปล่าจากตรงนี้ สรุปว่าเข้ามาจอดข้างในที่จอดรถนะคะ กำลังหาที่จอด รถเยอะมาก คนมาซื้อผักกัน รถเข้าไปจอดกันกันข้างในไหนนะคะ อันนี้เราจะเดินไกลนิดนึง
โอ้คนเยอะ คนเยอะ
ไปซื้อผัก
แตงโมลูก สู้กันหน่อยไหมหนู
คนเยอะวันนี้วันเสาร์ปิดเทอมด้วย
คนเยอะคนเยอะจริงๆ
ไปดูผักดิจะเอาผักอะไร
คุณร้านตรงนู้น น่าสนใจเหรอร้านตรงนี้
ดูผักไม่ใช่หรอ เอาผักอะไรไปผัดอ่ะ ผัดผักอะไร
มันมีคะน้าอยู่ตรงนี้ ร้านตรงนี้ เอาเดียวห้าเหรียญนะเอ๋
So
ลูกละ ลูกละอ่าเหรียญ
เมื่อวานซื้อแล้วสามสามลูกสองเหรียญ
อ๋อ
ถูกกว่า
เนี่ยมี แครอท
หาคะน้าเนี่ย นี่ไง ใช่ไหม
เอ
ไม่ใช่ อันนี้กวางตุ้ง อันนี้กวางตุ้ง อันนี้ผักบุ้ง
หมดแล้ว
หน้าร้อนผักผลไม้เยอะมาก
สามลูก
มะม่วง สามลูกสิบ
อยากกินหรือเปล่า
อ้อ ถูกนะ สามลูกสิบ
เออนะ
เนี่ยคะน้ากำละห้าเหรียญนะ
อ่ากำลัง
ห้าเหรียญคูณ สิบแปดดอลเออ คูณสิบแปดบาทไปก็จะเป็น ค่าเงินไทยกำละเป็นเงินไทย ตรงนี้เป็นอาหาร เป็นโซนอาหาร ร้านไทย ควันขโมงเลย
ลูกแน่นๆนะ ลูกนี้อ่ะเอ๋
ไหนอ่ะ
ลูกกลมๆเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ลองตบดูว่าแน่นๆอันแน่นๆนะมันจะสุกไอ้
เนี่ย
อีเออนั่นแหละ ได้แล้วใช่ไหม
อืม
ได้ลูกหนึ่งแล้ว
สองเหรียญห้าสิบ
สองเหรียญห้าสิบไปไปจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์ไปตังค์จาก
ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ซื้อผักผลไม้เสร็จแล้ว กำลังเดินกลับไปที่จอดรถแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ กะหล่ำหัวกะหล่ำปีนะคะ ดอกขาวดอกกะหล่ำนะคะ แล้วก็ ผักคะน้า ผักชีนะคะ แล้วก็ได้ มะม่วงมาด้วยนะคะ ก็พาทุกคนดูบรรยากาศ วันเสาร์ตอนเช้าประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่รถแล้วเดินไกลนิดนึงรถเยอะมากเลย ก็ฝากทุกคนติดตาม คลิปต่อไปกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ค่ะ บรรยากาศ ขากลับภายในเมืองนะคะ Hutt City ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบห้า นี่ดู คนที่เขาแบบเดินไม่ไหวเขานั่งรถเข็นแบบนี้เลยอะ เป็นไงล่ะ ที่นิวซีแลนด์แบบ ให้อะคนที่แบบ เดินไม่ได้ บางคนก็ให้ก็ได้ได้ฟรี บางคนก็แบบต้องซื้อเอานะ
มันเป็นเพราะเขาทำทางไว้ให้อ่ะ
เขาทำทางไว้ให้ดีด้วย
อืมบ้านถ้าบ้านเราไม่มีทางแบบนี้
เขาทำทางให้สำหรับคนที่ใช้รถแบบนี้แล้วคนพิการ ให้แบบใช้ทางเท้าบนถนนเนี่ยได้อย่าง ได้อย่างดีอ่ะ เออ แล้วก็พวกรถสาธารณะเขาก็แบบ มีทำให้ ขึ้นรถได้ รถเข็น พวกคนที่นั่งรถเข็นเงี้ยขึ้นรถได้
ถ้าบ้านเราชนกับมอเตอร์ไซค์แย่เลย
ที่นี่ค่อนข้างจะปลอดภัย แดด ออกเปรี้ยงๆเลย สิบโมง คนเยอะมากเลยเมื่อกี้ เป็นเป็นช่วง อาจะคริสต์มาสด้วย แล้วคนก็ออกมาซื้อ
โอ้ใช่
ผัก ผลไม้เตรียมไว้ ไป ทำอาหารกินกันช่วงคริสต์มาสปีใหม่ บางคนก็ซื้อไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะได้หลายวัน
เดี๋ยว ค่อยดูวันที่ยี่สิบสี่แย่งกันซื้อ
อืม คนก็เลยเยอะนะ
คริสต์มาสฮิต
แล้วมันปิดเทอมด้วย เด็กปิดเทอมด้วยก็ คนเยอะมากแล้ว ใกล้คริสต์มาสก็ คนก็จะยิ่งเยอะกว่านี้ ก็ไว้มาพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย